สวัสดีเด้อค่ะเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้เนาะค่ะเนาะมีแดดนิดหน่อย พอดีหญ้ามันเริ่มขึ้นสูงค่ะฝนตกทุกมื้อเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแฟนสูเลาสิตัดหญ้าแต่ว่าเลาตัดข้างๆบ่ได้ค่ะเพื่อนเลาปวด <laughs> ปวดเอว <laughs> เลาปวดเอวใส่จะเริ่มเฒ่าแล้วมั้ง นั่นล่ะเดี๋ยวสูจะมาตัดให้เลาเนาะค่ะเนาะเลาบอกให้สูซอยอะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาเบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆ ตัดเสร็จแล้วค่ะเพื่อน เกลี้ยงเลยค่ะนี่ โอ้ยซอยเขาแค่นี้ก็สิเป็นลมค่ะเพื่อน <laughs> เมื่อยบ่ได้ออกกำลังกายจักเทื่อเนาะค่ะเนาะแล้วตอนเนี้ยแฟนซูไปตัดอยู่หน้าบ้านซูก็ไปตัดไอ้ขอบๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมื้อนี้ซูว่าซูจะ เพื่อนๆเห็นบ่นี่นี่กระถางดอกไม้ซูเนาะค่ะเนาะ ซูจะ เอาดินเก่าเขาออกให้เบิดเลยค่ะแล้วก็ จะเอาไอ้ ดอกไม้เขาปลูกลงดินเนาะค่ะเนาะแล้วซูจะใส่กระถางไป ใส่ดินใหม่แล้วก็จะปลูกผักเนาะค่ะมีหลายกระถางมากๆเลยค่ะเดี๋ยวจะใส่กระถางให้มันเป็นประโยชน์เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ซูจะทยอยเฮ็ดอย่างละนิดละหน่อยค่ะเพราะอากาศเริ่มจะดีขึ้นบ่หนาวจนเกินไปเนาะทยอยเอาผักออกมาไว้ข้างนอกบ้างเล็กๆน้อยๆทดลองเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะเพื่อนๆนี่ เพราะว่าดอกไม้เขา มันเกิดเฉพาะช่วงอากาศช่วงสปริงค่ะแล้วมันก็เบิดแล้วมันก็ บ่สวยงามแล้วค่ะเพื่อนซูจะเอาออกเนาะซูจะใส่กระถางดีกว่าเพราะกระถางมันมีหลายแรง เดี๋ยวซูจะเก็บ หัวเขาไว้เนาะค่ะเนาะ ออกง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาขยำขยี้เห็นบ่ค่ะเพื่อนนี่ นี่คือหัวเก่าของเขาเนาะค่ะเนาะนี่เราก็จะเก็บไว้เดี๋ยวเราเอาไปปลูกลงดินดีกว่าเพื่อเขาจะได้ขึ้นอีกปีหน้าเนาะค่ะ จะเก็บไว้นี่ก่อน เฮ็ดแบบนี้มันจะง่ายดีค่ะ ดินเขาก็ดีดีอยู่เด้ค่ะเพื่อนนี่เห็นบ่ แต่มันบ่มีคุณภาพแล้ว เปลี่ยนออกใหม่ นี่ค่ะ ดินเขายังร่วนซุยดีมากๆเลย เดี๋ยวมาเบิ่งกระถางนี้กันค่ะเพื่อนนี่ อุ๊บ โอ้ย จักว่าโตอีหยังแหน่อยู่ในนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> โตทาก โตลิ้นหมา โตอีหยังแหน่ อุ้ย ไส้เดือนก็มีพี่น้อง มาเป็นตาย้านแท้ เก็บแต่หัวเขาไว้เนาะค่ะเนาะ ไว้ถ้าปลูกอีก ที่เหลือเราก็ทิ้งไป ยามเขาออกดอก เขาก็สวยงามมากค่ะเพื่อน ปลูกเขาเป็นกลุ่มๆไว้เนาะค่ะเนาะ ยามเขาออกดอกเทื่อนึงมันสวยดี สุชอบ บ่รู้ว่ากระถางนี่สุปลูกอีหยังไว้แน่เนาะค่ะเพื่อน สุหาบ่พ้อ พุ้นนะ เบิ่งดินเขาร่วนดีดีเพื่อน บ่รู้ว่าจะเอามาเฮ็ดอีหยังดี เอาทิ้งนี่ล่ะค่ะ เอาดินใหม่ มันจั่งสิมีคุณภาพดี เพื่อนๆเบิ่งหอยนี่ ไอตัวหอยทากนี่ค่ะเพื่อนมันเกาะอยู่ใต้ หม่องนี้เนาะค่ะเนาะเนี่ยใต้หม่องนี้ เฮาล้างออกมาเบิ่งมันไหลออกมาเต็มเลยค่ะเพื่อนนี่ ล้างเขาให้สะอาด จะได้บ่ต้องมีอิหยังเกาะเนาะค่ะเนาะยามเราปลูกผักปลูกหยังมันจะได้บ่ต้องมีอิหยังมากิน เปลี่ยนดินใหม่เลยดีที่สุด อุ๊ย เปลี่ยนกระถางเอาดินออกยังบ่ทันได้เสร็จเลยค่ะเพื่อนๆนี่คือดินเก่าเนาะค่ะเนาะนี่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาละค่ะเพื่อนเบิ่ง ต้องหลบเข้าบ้านก่อนเห็นบ่คะนี่ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้เปลี่ยนเลยค่ะเพื่อนเห็นบ่ ดินเขายังดีอยู่เลยอะบ่รู้ว่าสูจะทิ้งหรือว่าสิเก็บผสมไว้ดี แต่สูคิดว่าสูจะเปลี่ยนออกให้เบิดเลยเอามาปลูกผักดีกว่าเนาะค่ะเนาะนี่ เห็นบ่คะนี่ ไอ้ที่ส่วนที่สูเปลี่ยนไว้แล้วแล้วก็ ล้างไว้แล้วนี่ค่ะเพื่อนเห็นบ่ ก็ได้หลายกระถางอยู่เอาทิ้งไว้จั่งซี้ล่ะค่ะเดี๋ยว พอเขาแห้งดี สะอาดดีสูก็จะได้ซื้อดินเอาเขามาปลูกเนาะค่ะเนาะเอาทิ้งไว้นี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปซื้อกระถางมาเพิ่มแล้วค่ะเพื่อน เดี๋ยวจะเอาให้เพื่อนเบิ่งโอ้ นี่ค่ะเพื่อน อันนี้กระถางใหม่เพิ่งซื้อมาเลยค่ะเพื่อนอุ๊ย อันใหญ่อยู่เด้อค่ะเพื่อนเห็นบ่อันบักใหญ่หนึ่ง ซื้อมา4อันเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไอ้แนวรองก้นเขานำนี่ สูว่าสูจะเอาไว้ปลูกกะเพรา จะแยกต้นกะเพราเขาออกเนาะเอาใส่กระถางใหญ่ไว้แล้วก็ ต้นพริก ที่สูเพาะไว้เนาะค่ะเนาะสูจะเอามาใส่อย่างละต้นสองต้นลงไว้ในเนี่ย แล้วก็เขาจะได้แบบ ต้นเขาจะได้ใหญ่ขึ้นเนาะค่ะเนาะ โอเคเด้อค่ะเพื่อน มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังมากมายค่ะ มื้อนี้วันหยุดเนาะค่ะเนาะก็ให้เพื่อนๆได้เบิ่งว่าวันหยุดเฮ็ดอิหยังแหน่ ฝนก็ยังบ่ได้หยุดยังรินอยู่ค่ะก็เลยไปซื้อกับข้าวมาย้านมันค่ำก่อนเนาะค่ะเนาะก็เลยได้ซื้อกระถางมาพร้อม ใส่กระถางอันเก่านำและอันใหม่นำค่ะผสมผสานกันไปเนาะค่ะเนาะ กระถางใหม่นี่ ถ้าเกิดว่า ช่วงหน้าหนาวสูอาจจะเอาเข้าบ้านจั่งซี้นะคะเปลี่ยนดินแล้วเอาเข้าบ้านผักบางอย่างสู อยากเอาเข้าบ้านอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะเพื่อนๆเนาะเห็นเขาปลูกเห็นเขาเอาเข้าบ้านก็อยากจะลองปลูกเบิ่งปีนี้ถ้าเกิดมันสำเร็จจั่งใดปีหน้าสูก็จะได้เพิ่ม การเพาะของสู ขยายพันธุ์ของสูออกมาอีกค่ะก็สนุกดีค่ะเพื่อนการปลูกผักเนาะค่ะเนาะสำหรับวิดีโอนี้ก็จะลาไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเพื่อนเดี๋ยวกลับมาพบกับสุไมในวิดีโอหน้าเนาะค่ะสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ